เขาเรียกไงความเร็วในการหยุดมันเยอะไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
แกไม่โยกเลยนะมันจะแกไม่ไหวเลยนะ
เดียวเดียวปุ๊บเดียวแล้ว
อันนี้เรื่องเฟรมนะคะ
เอาม่วงไหมม่วง
พร้อมแล้วค่อยเน็กมันจะนับผ่านอัตโนมัติรีเทคไม่ได้นะคะพร้อมแล้วค่อย
ได้แล้วนะคะเนี่ยวันนี้ฮอปด้วยแล้วก็มีหมวกด้วยนะ นี่ อันนี้
ผมห้าแล้วนะ มือมันลั่นหน่อยมือมันลั่นหน่อย
โอเค
ได้แล้วเย่
โอ้โหอย่างไว
อะไรนะ
นี่ไงอยู่ในจานกับจากระบบสตอรี่
ขอบคุณค่ะ
ดูของพี่กันจากพระคิว
อันนี้บิมกดได้อันนี้แล้วก็อันนี้ตามกดได้อันนี้นะคะ น่ารักอันนี้เป็นตัวในเกมที่เราเอาไปกดกาชาเนาะ
ได้ไหมเพลงไหนก็ได้เพลงไหนก็ได้
และนี่คือ 4EVE ครับ
เราอยู่ดีปังเฮ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดไฟไฟไฟโดนยิงโดนยิงโดนยิงอยู่ไหนพี่อยู่ไหนไม่รู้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 ตายตายก่อนตายคนแรกไฟเฮ้ยพี่มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตายด้วย เฮ้ยอะไรอะอะไรตายด้วยไอ้ไฟบอกพี่มันล่องหนมันล่องหน พี่มันล่องหนมันล่องหนนึกว่าบ้าไม่รู้อยู่ไหน
มันรอมากไม่เห็น
มันซ่อนอยู่ตรงมุมดาดฟ้าแบบอย่างเงี้ยแล้วก็มีปืนอะจ่อมาอันเดียวอย่างเงี้ย ตาย
ตอนแรกก็นึกว่าแบบบั๊กหรือว่าอะไรสักอย่างแบบล่องหนล่องหนอ๋อ
ไม่ได้เลยพวกเธอ และนี่คือวีรกรรมของ 4EVE ใน PUBGMOBILE ครับปรบมือครับ
ชอบชุด
นี่
น่ารักเนาะ
น่ารักจัง
โอ้น่ารักอ่ะ
ตัวนี้ชื่อว่าบับบี้บอม
ใช่
ใช่ จะมีแบบเข็มขัด 4EVE น่ารัก
ใช่แต่น่ารักน่ารักจริงชุดเนี้ยน่ารักมาก
เนี่ยนี่แค่ให้พูดนิดเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงหลังจากนี้เป็นช่วงมินิเกมเล็กๆน้อยๆที่เราอยากให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยขายไอเทม PUBGMOBILEx4EVE ด้วย inner ต่าง
เพื่องานเราทำได้
ๆ จริง และนี่คือแม่ค้าแฮนนาค่ะ
ในแผ่นเสียง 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 มีหนึ่งมีสองมีสามสี่ห้าหกเจ็ดมีหนึ่งมีสองมีสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดเสียง มีเจ็ดเสียง
4EVE Legendary นะคะก็ชื่อว่า 4EVE Barbie Bomb จะมี detail แบบเป็นวิกผมสีแบบว่าสีชมพูสีฟ้า แล้วก็ค่อนข้างจะสวยหน่อย
ได้ยังอ่ะชุด4EVE อะเป็นแบบ epic ชื่อว่า 4EVE
ใช่ค่ะ
T-pop Idol อย่าลืมไปหากันล่ะ
เครื่องบินกิน4EVE Rising Angel ค่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ หนูว่าหนูเหนื่อย
เอาปรบมือให้อาอายค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็เด็กหญิง
เด็กหญิง5 ขวบ5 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 ขวบงองแงกว่านี้งองแง
วันนี้จะมาขายของ วันนี้เรามาขายกรอบรูป4EVE แล้วก็กรอบรูป4EVE แบบมีสีชมพูสีฟ้า สีอะไรนะ สีดำมีสีดำสีเงิน แล้วก็มีคำว่า4EVE ตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีในคอนสวรรค์ฟอค่ะทุกคน ถ้าทุกคนรัก4EVE ไปซื้อมาใช้ด้วยนะคะ
ปรบมือครับ
วันนี้ผมพัน4EVE สวัสดีครับ วันนี้ผมพัน4EVE ผมมาพร้อม PUBG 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 โยวันนี้เราก็จะมาขายสเปซกิฟ
กิฟหายไปหายไป
วันนี้เราจะมาขายสเปซกิฟ PUBG GG
อ่ะเอางี้ขายมาธรรมดาแล้วกัน
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่เดินไปอยู่ตรงนู้นนะคะ อย่าเพิ่งเดินไปค่ะหันมามองนี่ก่อนค่ะ4EVE Token ของเรานะคะ 4EVE Token ของเรานะคะ มีในเกม PUBGMOBILE ค่ะ คุณลูกค้าสามารถสะสม 4EVE Token แล้วก็นำไปแลกของรางวัลได้ค่ะ ของรางวัลที่เมื่อกี้รันมานะคะ สามารถไปแลกได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่สนใจเอาคนที่ลงบันไดเลื่อนมาสามารถเดินมาดูตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะเรียนเชิญก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือครับยอดเยี่ยมขอเสียงโฟร์อีฟครับ ตาออมคู่กับ อาอายครับ
เออ
ไปแล้วคู่กันลูก
โดนย้าย
เพราะว่าฝ้ายอ่ะจะต้องคู่กับพันค่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ไมค์มานั่งนี้พี่ไมค์มานั่งข้างตรงฝ้ายฝ้ายนั่งโน้นอ่ะเธอกัน เธอเหลือเศษเหรอเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอต้องคู่กับใคร ครับเบิกตัวผู้โชคดีขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับผมคู่กับพี่ไมค์ครับ ด้านไหนเอ่ยนี่มาแล้ว ด้านนี้เลยด้านนี้เลยด้านนี้เลย ขอเสียงปรบมือให้กับ แพทและลาส
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะไปเดายากอะไรเงาอ่ะเหมือนในเงาเลย
เฮ้ยทำไมไม่บอกกันก่อนอ่ะ
อ่ะครบคู่แล้วเนาะ ครบคู่แล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องแพททักทายทุกคนสวัสดีทุกคนแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
สวัสดีครับแทนลาสครับ สวัสดีครับแทนลาสครับ
เย้ น่ารักมาก คำถามต่อไปพี่ชอบมากเลยอ่ะรู้สึกไงบ้างที่ต้องคู่กับพี่ไมค์คะในเกมนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นอยากคู่กับพี่ไมค์อยู่แล้วอยากเล่นเกมกับพี่ไมค์มานานแล้ว
ก็จะเปิดโอกาสนะครับให้ทุกๆคนแฟนๆที่มาดูในงานนี้นะครับได้เล่นเกมกับน้องๆด้วยนะครับ
หลังมาปาดจังเฮ้ยตก น็อก เรียบร้อยครับคุณผู้ชมว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยประมาณ6 นาที 37 วินาทีนะฮะสำหรับคู่น้องฝ้ายน้องพัดนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปเจอกันแมตช์หน้าซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วด้วยตรงนี้ขอส่งต่อให้กับหน้าเวที
อ้าว
แต่ว่าพัด
ปรบมือให้คู่นี้เลยดีกว่า ยอดเยี่ยม
เดี๋ยวพี่หนูงงแล้วไอ้พันคือ acting มาตลอด
ใช่ ใช่แล้วคือไม่ละครนั่งเล่นอยู่ตลอดเวลาก็เข้าใจว่ายิงได้ทุกคนจริงๆไง
แสดงว่าเมื่อกี้หนูแสดงเนียน
พันบอกทุกคนในเซ็นทรัล
บอกทุกคนในใจให้เบอร์ไปว่าหนูอ่ะ ตายไปแล้วหนูได้ตายไปแล้ว
ใช่
ใช่อ๋อเมื่อกี้เป็นน้องฝ้ายเป็นตัวของพานแต่ว่าไม่เป็นไรคู่นี้ถือว่าอยู่ได้ยาวนานมากปรบมือด้วยนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้มีไฟใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ก็คือ ใช่ นี่ตายไปตั้งนานแล้ว
บานูน่าบานูน่า
บานูน่า
สำหรับงาน Exclusive ที่สุดในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม ขอเสียงให้แจ็คพอตจาก 4EVE ครับ ลบลุมคุลบล้มลุกคลุกคลานเวอร์ส่งเสียงให้4EVE ดังๆเลยวันนี้ เชิญน้องๆด้านหน้าเลยครับตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมีการเซลฟี่น้องๆกับทุกๆคนด้วยนะครับผมลามาในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆและอย่าลืมนะครับ ติดแฮชแท็กนะครับ PUBGMOBILEx4EVEJackpotDay นะครับ สุดท้ายนี้นะครับปรบมือดังๆจริงๆครับ ให้กับ PUBGMOBILE Thailand อีเวนต์สุดพิเศษนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับผมอารันหนองพลรับหน้าที่รายการขอบคุณทุกๆคนมากๆ และขอบคุณ4EVE ด้วยนะคะไว้เจอกัน ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตลานะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ
กลับดีๆนะ